เดินทางไปบุรีรัมย์นะจ๊ะ เจอกันนะคะ หนุ่มบุรีรัมย์ ใช่ นี่ มากับคนสวย พี่ไก่ พี่ไก่ อยู่บุรีรัมย์ไหมพี่ไก่ เจอกันเด้อ นี่ค่ะ ถนนสายจักราช จักราชบุรีรัมย์เนาะ ใช่ไหมสายนี้ กำลังจะออกจากโคราชเพื่อที่จะไปเที่ยวบุรีรัมย์ เพื่อไปเที่ยวงานขึ้นเขากระโดง เดี๋ยวเราไปเจอบุรีรัมย์แล้วเราจะไลฟ์ให้ดูนะคะ เออวันนี้เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สด YouTube ช่องคนติดตามครบ 1,000 แล้ว ใช่ เราจะขึ้นไลฟ์สดครั้งแรก โดยเราจะไปขึ้นไลฟ์ที่งานเขากระโดง เดี๋ยวให้เจเป็นแอดมินขึ้นไลฟ์คุยกับสาวๆ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่อยู่บุรีรัมย์นะจ๊ะ เจอกันเด้อ โทรตามตัวก็ไม่รับสายสงสัยติดงาน ฉะนั้นก็ดูคลิปนี้แล้วก็จงรู้ไว้ว่า คนสวยกำลังจะไปบุรีรัมย์กันนะจ๊ะ บอกมีผัวก็บอกผัวบอกเมียให้รู้ ว่าคนสวยจะมาบุรีรัมย์แล้วจะผัวเมียจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน เพราะพวกเธอจะต้องทิ้งผัวเธอมาอยู่กับฉัน เข้าใจไหมจ๊ะ อันนี้เป็นสารจากคนสวยนะจ๊ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวคนสวยจะแวะปั๊มน้ำมันก่อนนะจ๊ะ เติมน้ำมัน เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะใกล้ถึงบุรีรัมย์แล้วคนสวยจะไลฟ์โอเคจ้า เจอกันนะจ๊ะ